พอเถอะพีทกูจะกลับบ้านแล้ว
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลก
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับมาแล้วครับผม
ตอนนี้ผมพีอีแหลก
ตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับ
ใช่ผมพีอีแหลกครับผม
วันนี้อยู่ในถิ่นของพี่ตั๊กบริบูรณ์เลยก็คือย่านบางนาตราดนั่นเองจะพาน้องพีทเนี่ย
อืม ฮะ
มากินให้จุใจเลย
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> บอกเขาหน่อยดิพี่
CentralPlaza Bangna
อ๋อ
อยู่ที่โซน Food Balcony
จริงป่ะ
อาหารการกินเพียบเลยพีท
ดีใช่ไหมพี่
ดีดีดี
ป่ะฮะ
ดีมากไป
ไม่อร่อยนี่มีเครื่องนะพี่
นี่คือน้องพีท ขอเสียงปรบมือให้กับ Peach Eat Laek หน่อยเร็ว
เฮ้ย
นี่มันถิ่นพี่น้อง
เฮ้ย
นี่มันถิ่นพี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าถิ่นจริงๆว่ะเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Peach Eat Laek หน่อยเร็ว
โอ้ยพี่ตั๊กดังมาก
ถิ่นพี่น้องถิ่นพี่ถิ่นพี่ถิ่นพี่
สักพักเดี๋ยวกูจะอยู่ถิ่นนี้ลำบากแล้ว
สิ่งหนึ่งต้องขอพูดกันก่อน
อ่า
คือพี่เนี่ยชอบรายการนี้จริงๆโอ้โหมียอดวิวเยอะจริงๆเลยเห็นเขาบ่อย
อ่า ไอ้แป๊กไอ้แป๊กไอ้แป๊ก
ไอ้นะชื่อนะ
ไอ้แป๊กไอ้แป๊กไอ้แป๊ก
ไอ้แป๊กใช่ป่ะ
เออ
เออออกทางช่องนี้ก็บ่อยใช่ป่ะ
ใช่พี่
เองควรจะไปจัดฟันหน้านิดหนึ่งนะ ฟันขึ้นไปดงหน่อไม้เลยเนี่ย
พอดีเนี่ยเขาให้ค่าตัวน้อยไง
อะไร เหรอ
นี่จองไว้
แล้วฟันมึงก็เหลืองมากเลย
แต่ปีที่แล้ว
เออพี่เบ
พี่พีก็ไม่ต่างกับผมหรอก
ทำไมครับ
ฟันเหลืองกันแหละ
โอ้ยกูชอบกินข้าวโพดเนี่ย
เออ
เออ
กินขี้นี่แหละ
ตอนนี้พูดได้เนี่ย
ได้ครับผม
กินขี้
พี่ดัง
ดูหน้าลูกค้าตอนนี้ดิ
น่ารักน่ารัก
เออได้
ตอนนี้อยู่แหลมเจริญพี่ตั๊กบอกพามากินแหลมเจริญที่เซ็นทรัลบางนาแล้วพี่ตั๊กก็สั่งมาให้ผมเรียบร้อยเลยเนี่ย
ใช่
อะไรเด็ดๆพี่
อะไรเด็ดๆเหรอ
อ่า
ใบกะเพราใบกะเพรา พอโอเค วันนี้คือพี่เองก็ทราบมาว่าพี่เนี่ยจะต้องไปชิมอาหารเนี่ยถึง4ร้านด้วยกัน
เออ
เองดูแค่ร้านแรกดิข้าวมาถึง2โถแล้ว แล้วร้านต่อไปมันจะกินกันไหวเหรอครับ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำจากทางร้าน
คงต้องย้ายถิ่นวันนี้แหละ
อ๋ออันนี้เป็นเมนูแนะนำเลยเหรอ
เมนูแนะนำจากทางร้านครับ
มีอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้จะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้กุ้งอะไรกุ้งอะไร
กุ้งลายเสือจัมโบ้ค่ะราดพริกสามรส
กุ้งใหญ่
แล้วอันนู้นเป็นฮะ
เป็นปูเนื้อผัดผงกะหรี่ค่ะ
ปู เนื้อผงกะหรี่แล้วนี่ฮะ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ได้
นิวซีแลนด์อบแล้วอันนี้ครับผม
โอเค
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวเอามาครับกินกันดีกว่า
เริ่มกันเลย
นี่ใช่ไหมพี่
ชิมดูก่อน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยหอยแมงภู่
อุ้ยของดีเลยพี่ที่พี่กินเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อร่อยว่ะ
หอยแมงภู่เหรอพี่
ตะไคร้
ไม่ใช่ผัก
เฮ้ยจริงเหรอพี่
อันนี้เราจะไม่กินกันอีกแล้วนะ
จะไม่กินอีกแล้ว
มึงกับกูก็ฮากันไป
เออ
ตากล้องก็ฮากันไป
ฮะ
ดูหน้าลูกค้าตอนนี้ดิ ดูแบบ
รสชาติจัดจ้านเฮ้ยอร่อยเลยฮะพี่เล็กรสนี่ผมว่าพี่เล็กชอบกินนะอันเนี้ย โหพี่ตั๊กแม่งเป็นคนฉลาดมากเลยนะ
เลือกกินใช่ไหม
หยิบสิ่งแรกคือหยิบกล้ามเลย ด้านนู้นครับพี่ชอบตรงนี้ไหม
อ๋อ
อ๋อผิดด้านนะฮะ
พี่
เออผิดด้านฮะ
ผิดด้านฮะ
น้องก็ใส่หน้าทำไมมึงโง่แบบนี้
ตัวเองฮะ
ร้านแหลมเจริญอร่อยไหมพี่ใช้ได้เลย
ได้ อร่อยเลยเฮ้ยแต่ชอบกุ้งชอบกุ้งชอบกุ้งอร่อยอร่อย
กุ้งอร่อยใช่ไหมพี่
นะ ถ้าเกิดมาที่นี่แนะนำกุ้งได้เลยทุกคนเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้เรามา เยอะพี่
คนเยอะนะโอเคนะ
เรามาต่อที่ปลากระพงทอดน้ำปลาลองชิมเลย
ครับ
พี่ตั๊กปลาอร่อยเลย อร่อยพี่อร่อย
ไม่น่าเชื่อว่าข้าวคือข้าวเป็นโถนี่คือกินหมดเลยเหรอเนี่ย
ครับพี่ปกติผมอยู่บ้านผมกินเป็นหม้อ
วันหนึ่งนี่เหรอ
มื้อเดียวพี่
มือเดียว
มึงมีเงินเก็บป่ะวะตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วพี่ วันนี้ผมอาจจะมาชิมที่ร้านแหลมเจริญพี่ตั๊กก็พาผมมาชิมที่ร้านแหลมเจริญเดี๋ยวเราจะมีไปต่ออีกหลายร้าน
ครับ ได้เลย
ตรงเนี้ยผมอยากให้ทีมงานผมกินหน่อย
ให้ทีมงานกินเหรอ
เหลือไว้ให้เขากินนิดนึง
โอ้โหนี่เองกินเกือบจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปร้านอีกร้านหนึ่งต่อครับ
ไปเดี๋ยวไปร้านที่ร้านไป
อ่ะไป ไป อร่อยอร่อย
ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่ตาครับ
อะไรฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้บอกว่า perfect จริงๆอยู่กันที่ร้าน Sushi Hiro Sushi Hiro
Sushi Hiro
อะไรนะ
ฮิโร่
ไม่เป็นไรคัดใหม่ได้ ไม่เป็นไร4 3 2 และตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่ร้าน
ครับผม
Sushi Hiro นะครับผมโอเค
โอ้กูรอดตัวแล
ถูกแล้วเว้ย้ถูกแล้ว
ว
ร้านนี้ต้องบอกเลยว่า perfect จริงๆคือสุดยอดจริงๆเลย
ยังไงพี่ยังไง
คือนี่ฮะเขาจะมีปลาตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยฮะ
เป็นปลาทูน่าพันบูฟิน
คือปลาตัวใหญ่เลยวันนี้คือจะมาโชว์กันด้วย
โชว์ด้วย
นะกับทางร้าน Sushi Hiro
เย้ ที่ไหนครับผม
ได้เงินกลับบ้านแล้วอะไรฮะ
ที่ห้างอะไรครับผม
ที่ห้าง CentralPlaza Bangna
โอ้ยกูรอดตัวแล้ว
ดูหน้าลูกค้าดิดีมากดีมาก อ่ะไปโอเค
มาเดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรกินฮะ
เดี๋ยวรอดูกัน มาแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
คัมเมอร์ซีดะ
ฮะ
คัมเมอร์ซีดะ
ฮะ อะไรฮะ
วางจานลงได้เลย
อ๋อ อันนี้เรียกว่าอะไรพี่
ครับผม ทั้งหมดนี้เรียกเป็นด้งเรียกว่าเมนชิครับ
เมนจิคืออะไรพี่
ข้าวแบบล้นๆอย่างเงี้ย
อ๋
สไตล์แบบ
อ๋อ
อข้าวล้น
ตอนนี้ตอนครับตอนนี้กำลังฮิตอยู่เดี๋ยวจะเริ่มโปรโมทขายในเดือนหน้าครับ
มีอยู่กี่หน้าพี่
ทั้งหมดประมาณ22หน้าครับ
เฮ้ยไข่ไก่เนี่ยมันเป็นไข่ไทยหรือเปล่าพี่
อันนี้เป็นไข่ญี่ปุ่นเลยครับ import มาเลยครับใบละ150 บาทครับผม
เอามาชิมฮะ
เอามา
มีอะไรแนะนำก่อนไหมฮะอันนี้เรียกว่าเมนูว่า
อามาเอบิเมชิ
มิยาเบียอะไรนะ
มีพี่แก่แล้วพี่
<laughs>
มาพี่ตั๊กเราชิม
เอามา
อันนี้ฮะตัวกุ้ง หวานพี่
สดมากเลย
หวานนะ สดฮะอันนี้คือไข่
ตัวนี้เป็นไข่กุ้งเลยครับผมกุ้งอามาเอบิครับไข่มันจะเป็นสีนี้เลยครับผม
เอาเหรอ
โอ้
ครับ
จริงจังเลยได้ไหม
จริงจังเลย
ขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อยพี่
พีทเอาเลย เอา
ผมรู้พี่ตั๊ก
พีทเอาเลยดีกว่า
แค่ชิมนิดนึงไหนพี่เอาเลย ทำไมทีเรื่องอื่นไม่พูดคำนี้กับกูบ้างวะ
เอาเลย เรื่องอะไรวะ
ที่ไปด้วยกัน
กูไม่เคยไปกับมึง ดูหน้าลูกค้าดิ
นะฮะ
ดูเนี่ยดูเนี่ย
ผมกินจริงจังแล้วนะพี่นะ
เดี๋ยวนะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วจานของพีทก็คือ10 จานพอดี
ใช่พี่ ใช่พี่
กินหมดเลยเหรอ
หมดเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวจะคอยดู
หมดไปชามหนึ่ง
อ่ะหมด
ต่อครับผมอันต่อไปอะไร
ตัวนี้เป็นอิคุระนะครับผมแล้วก็อูนิ
มีไข่ปลาแซลมอน
ครับผม
มีไข่ไก่ญี่ปุ่นแล้วนี่อะไรครับ
ครับ แล้วก็อูนิครับผมเป็น
อูนิ
ครับไข่หอยเม่นครับผม
อูนิ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างอะไรพี่
CentralPlaza Bangna งองแงงงแง พูดถูกด้วย
หมดครับพี่หลอง
ตัวนี้เป็นปูทาราบะนะครับผม
ฮะ
อันนี้เป็นปูทาราบะ
ปูอะไรคำระบาดเองพี่
ไม่ใช่ชื่อของมัน
<laughs>
ปู
ซอสมันปูพี่
เฮ้ย
ต่อครับผมครับ
ของจริง อ่ะ
ต่อ
ต่อครับ
เนี่ย3ถ้วยแล้วนะ
มาฮะ
แซลมอนอิคุระเมนชิ
ต่อพี่ตั๊ก
อ่ะ
เอาเป็นเนื้อบ้างมาก็ได้พี่
เป็นเนื้อมัตสึสกะครับผม
ไหนครับผม
ครับผมอันนี้ครับ
อันไหนฮะ อันนี้เหรอ
ครับผม
ก็ไปเร็วๆแล้วกันนะพี่นะ หมดไป ต่อมาพี่
เป็นทูน่าบ้างครับ
อะไรฮะ
ต้องใส่โชว์รูมด้วยฮะ
โชยุสักหน่อยครับ
ชก
โชว์อยู่
<laughs>
อ๋อนึกว่าโชว์รูม
ต่อครับผม
ไม่ใช่แค่ถ้วยเดียวนะ6ถ้วยแล้วตอนเนี้ย
อันนี้มีอะไรบ้างครับผมเชฟ
แต่นี่เป็นชูโทโร่ครับผม
ชูโทโร่ครับผม
อูนิ ครับอูนิครับผม
อูนิครับผม
นะ
เอาครับขอเชิญคุณพี่ดีครับรายงานสดเลยครับตอนนี้
รู้เรื่องนะ โอเคฮะ
ขอส่งภาพข่าวไปทางคุณตั๊ก บริบูรณ์จันเรืองครับผม
โอ้โหนี่กูเจ็บคอแล้วตอนเนี้ย <laughs> คุณดิบวะ เมื่อตะกี้นี้ไปแล่ปลากันมา ปลาตัวใหญ่มากๆเลยแต่ผมเองก็ยังสังเกตเห็นอยู่ว่าคุณพีทคุณยังกินถ้วยที่10อยู่
ปกติมั้ง
มึงท้องมารมั้ย <laughs> อ่ะโอเค
มา
9ถ้วย อ่ะ
และแล้ว
และแล้ว
หมดมา
กับตาตัวเองเชื่อแล้วโอเค
ไป
ยังเหลืออีก2ล้านไป ว้าว อันนี้คือร้านที่3แล้วนะครับอยากจะบอกอะไรกับน้องพีทหน่อยห่วงสุขภาพกูบ้าง
พี่ไม่ห่วงสุขภาพผมเหรอเนี่ยโอ้โหผมกินเยอะนะพี่
เฮ้ยแต่ว่าของกินที่ร้าน Hongmin ต้องบอกเลยว่าน่าทานนะ
ใช่พี่ชิมไหมพี่
เอามา
มาชิมนะฮะ
เรียกไม่ถูกเลยว่าเมนูไหนเป็นเมนู
เรียกพี่เชฟเดี๋ยวพี่เชฟดีกว่าครับผมมีอะไรบ้างเชฟ
ครับก็ติ่มซำของเรานะครับมีประมาณ 60 อย่าง
เชฟ โอ้โห
ของเรามีเริ่มต้นตั้งแต่22 บาท เป็นซาลาเปาอย่างเงี้ยครับแนะนำที่ทานนะครับคือขนมจีบกุ้งครับ
ครับ
ข้างในเราจะเป็นมีกุ้งแล้วก็มีเหมือนกับรสชาติจะหอม
หอมหอมพี่
แล้วก็มีความกรอบเด้งๆใช่ครับ
หอมแล้วน้ำมันงา อร่อยน้ำมันงา
อร่อย
อันนี้ขนมจีบปูนะครับมีไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีอันนี้ขาไก่
อันนี้ขาไก่
ฮะ
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
ขาไก่
อันนี้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งนึ่งมะนาวครับ
กุ้งอะไรพี่ กุ้งมะนาวฮะ
รู้พี่รู้ไหมว่าโต๊ะหมุนได้
ฮะเสียบุคลิกกันหมดเลย
หลัง บุคลิกครับผม
นั่นนะ
โอ้ยอร่อยเลย
อันนี้ซาลาเปาเห็ดนะครับ จริงๆคือเห็ดหอมแต่คือเป็นรูปซาลาเปาครับ
เนี่ย ไส้อะไรบ้างครับผม
มีเห็ดรวมมี
เห็ดรวมมีหมูแดง
แป๊บนึง
หมูแดง
มีลาวา
อ๋อลาวา
โอ
อ๋อช็อกโกแลตลาวา
นี่ วางตรงนี้
วางเลยฮะ
โอเค
ขอหน่อยได้ไหมพี่
พีทแบะไส้ในดูหน่อยครับผม
โอ้เฮียสุดครับพี่
อันนี้
อันนี้เป็นทุเรียนครับ
อะไรครับเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียนคือเป็นอะไรฮะ
เป็นข้างในเป็นไส้
ข้างใน
ซาลาเปา
ทุเรียนซาลาเปา
เป็นไส้ทุเรียนเป็นลาวาใช่
อ๋อเหรอ
มีอะไรเด็ดๆแนะนำผมอีกนะ
โอ้โหพูดดีจริงๆครับผม
มี เซตโต๊ะจีนวันแม่ นะครับ
นี่วันแม่เพิ่งผ่านมา2 วัน
ตลอดเดือนสิงหาเลยเราไม่ได้เอาวันแม่วันเดียว
รีบมาใช้นะฮะเหลือเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ก็คือหมดเขตสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะค่รับผมกับเซตเมนูวันแม่
ใช ก็
เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้แล้วก็ขึ้นใหม่
ใช้ได้
ได้เลยครับ
นี่คืออยากแนะนำนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างฮะ
มา
เยอะเลยเพียบเลย
เอาละฮะนี่ก็คือเซตวันแม่นะครับของร้าน
ฮะ
Hongmin
มีอะไรบ้างเชฟในนี้เอาที่เห็นเห็นกันเลย
เป็นออเดิร์ฟในออเดิร์ฟก็จะมีแปะกล้วยโรยเกลือนะครับแล้วก็มีหอยจ้อแหกึ้นไก่แช่เหล้านะครับเป็ดย่างฮ่องกงแล้วก็มีหมูแดงครับ
จอ ครับ
ต่อมาครับอันนี้เป็น
เลย
ต่อเลยฮะ
ที่เราอยากแนะนำนะครับเป็นเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งของเราเนี่ยเป็นใช้เป็ดตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้
ครับ
ทำเป็ดอย่างที่เมื่อกี้ผมแล่ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวขอซับแป้งนิดหนึ่งครับผม หยอกหยอกให้เชฟมีความสุข
ลืมมัน
อุ้ยกรอบมากเลยอ่ะเชฟ
ยังเหลือขนมหวานตบท้ายครับ
อันนี้อะฮะ
อันนี้ก็เป็นแปะกล้วย แปะกล้วยนมสดก็คือเซตนี้ทานทั้งหมด 8-10 ท่าน
8 ถึง 10 ท่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
7,900 ครับ แล้วก็พิเศษสำหรับเดือนวันแม่เลยนะครับถ้าเดือนวันแม่เนี่ย
ครับ
ต้องพาแม่มานะครับแม่ทูนหัวไม่ได้นะครับ
นี่ครับ
นี่
พาแม่มาเราลด
ฮะ
15%
ใครที่มาสำหรับเซตวันแม่พาครอบครัวมากินหลังจากดูวันนี้
ครับ
ต้องพาแม่มา
ยังมีพาแม่มาด้วยลดอีก 15% ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
สุดยอดฮะยอดอย่าลืมพาแม่มาเลี้ยงเพื่อคนที่คุณรักนะครับฝากหน่อยเชฟฝากร้านนิดนึง
ได้ครับ
ภัตตาคารจีน Hongmin เรามีทั้งหมดตอนนี้มี10 สาขานะครับ
ครับ
แล้ววันแม่เนี่ยคือเราไม่ได้จัดแค่วันแม่วันเดียว คือทั้งเดือนของเดือนสิงหา
สิงหาเลยพี่ตั๊ก
ตั้งแต่วันที่1มาแล้วเนี่ยฮะ
ฮะ
จนวันนี้แล้วก็ไปถึง31สิงหาเลย
อ๋อ
นะฮะที่ร้าน Hongmin โหนี่ก็แดกเป็นน้ำฝนเลยเนี่ย
หิวน้ำนะครับ
อร่อย โอเคงั้นเดี๋ยวลาแล้วไปเจอร้านต่อไป
ครับผมอ่ะไป
ไป ฝากด้วย Hongmin ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเรือนเพชรร้านสุกี้เขาบอกว่าชื่อดัง
เออ
ครับ
เออ
ในย่าน CentralPlaza Bangna
ใช่
นึกนานมากเลยนะ
เอางี้ถ้าพี่ไม่รู้อะไรอ่ะพี่ถามเขาก็ได้
ถามได้ไหมมา
อย่าเพิ่งเข้ามั่ว
นะฮะ สวัสดีครับ
ไหนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจ้าของร้านใช่ไหมครับเนี่ยเจ้าของร้านใช่ป่ะฮะ
นี่เป็นลูกครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็น
ลูกครับ ลู
ลูกเจ้าของร้านเลยเหรอ
กจ้างลูกจ้าง ร้านพี่มีอะไรเด็ดๆบ้าง
ใบกะเพราแพรม
โอเค โอเค
แนะนำต่อเลยครับผม
สบายใจ
ผ่านมันไปอะไรที่ดีก็จำมันไว้ครับผม
โอเคครับได้ครับ ก็อย่างที่เห็นบนโต๊ะนะครับ จะมีเริ่มตั้งแต่เป็ดย่างนะครับ ลูกค้าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีจานถัดมานะครับจะเป็นพวกของว่างก็จะเป็น เปาะเปี๊ยะพระจันทร์นะครับ
เปี๊ยะพระจันทร์พี่
ต่อไปนะก็จะเป็นปลาหมึกสดผัดไข่เค็มครับ
หมึกผัดไข่เค็มและไอ้ที่วางกองๆอยู่ตรงนี้คือ
รายการสุกี้ครับเริ่มตั้งแต่ เนื้อวัวล้วนนะครับ อันนี้จะหมักมาแล้วนะครับอันนี้จะนุ่มครับนุ่ม
เนื้อวัวหมัก
ไม่ต้องกลัวเหนียวเลยนะครับ
ผมต่อมาครับ
ไล่มาก็จะเป็นหมูล้วนนะครับ
หมูล้วนครับ
หมูล้วนอันนี้ก็หมักมาแล้วเหมือนกันไก่ล้วน
ไก่ล้วน
ครับส่วนอันนี้จะเป็นซีฟู้ด supreme ครับเป็นตัวใหม่ของเราครับจะมีเนื้อปลาแซลมอนเพิ่มเข้ามานะครับ
ปลาแซลมอนมีเนื้อมีหมูมีไก่มีซีฟู้ด
กินชิวๆมาหน่อยละร้านนี้มัน
เอาน้ำสุกี้เนี่ยสาดเข้าไปในหน้าเลย
นี่กินแบบชิว
มันก็โหดเกินไปพี่ เอางี้ ร้านเนี้ย challenge ได้ไหม
challenge อะไร
20 นาที มาดูกันว่า พี่จะกิน พวกนี้หมดหรือเปล่า
อย่างเงี้ยเหรอมา
ว่าแล้วนาฬิกา
จับยัง
คุณผู้ชมอย่าลืมว่านี่คือร้านที่4นะไม่ใช่เพิ่งกินนะ กินข้าว1โถ ร้านแรก
ใช่
ไม่รวมกับแล้วร้านที่2กินข้าวอีก10ถ้วย แล้วเมื่อกี้ก็กิน Hongmin ก็กินไปหลายอย่าง
แต่ก็กิน
ติ่มซงติ่มซำ
นี่หมดจริงๆเหรอเนี่ย
หมดพี่หมด ผมของจริงแล้วพี่คือผมหิวแล้วตอนนี้
เหลือเวลาอีก14 นาทีครึ่ง
ผมเดินมา100 เมตรมันทำให้ผมหิว
อย่าเดินต่อได้ป่ะพี่ ให้จบ
อิ่มแต่ว่าเวลามีจำกัดแล้ว เพราะว่า
พอจะพีทกูจะกลับบ้านแล้ว กูอยู่กับมึงมาตั้งแต่10 โมงเช้าเนี่ยยัน6 โมง มึงยังไม่เลิกแดกอีกเลย
ไหนๆก็แล้วสามครับ
เรือนเพชรเนี่ย เขามีเป็นคูปอง2 รางวัลรางวัลละ2ที่นะครับ คือกินได้ไม่อั้นในร้านเรือนเพชรเนี่ยแต่ว่ากติกาเนี่ย
เล่นยังไง
เราจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วเข้าไปดูได้ที่ เว็บของ CentralPlaza Bangna
ที่ Facebook ของ CentralPlaza Bangna
เข้าไปเขาจะมีรางวัลแจกพี่ตั๊ดเดี๋ยวผมไปเล่นเกมได้ทั้งสองที่มากับผมไหมพี่
อะไรนะ
มากับผมไหมพี่ละกินสุกี้ไม่อั้น
มึงกับกูเนี่ยต้องกลับมาเจอกันใหม่อีกสัก4 ปีข้างหน้า
ไอ้พี่ตั๊กฝากผลงานก่อน
ไม่ต้องฝากหรอกนั่นแหละเขาก็นั่นแหละ
ช่องอะไรพี่
ก็ขอฝากในช่องนี้แล้วกันช่อง Peach Eat Laek แล้วกัน
นี่ไม่ผลงานพี่ตั๊กจริงเขามีเยอะอยู่แล้ว
นะ
หาได้ทั่วไป
ขอบพระคุณก็พอนะครับ
ขอบคุณมากสำหรับคนที่
รัก
พี่ตั๊กชอบพี่ตั๊กติดตามผลงานพี่ตั๊กนะครับก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe ให้กับ Peach Eat Laek ด้วยนะครับผม นะได้ไหม
ให้กูบ้างดีกว่า
เราก็ไปติดตามผลงานพี่ตั๊กด้วยช่องอะไรนะ Family เลยนะ
Joker Official
อ๋อ Joker Official เนี่ยพี่ตั๊กเลยนี่จริงๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั๊กมาก
ครับขอบคุณ
แต่จริงๆพี่ตั๊ก
จบเลยจบเลยจบเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วจบเลยดีกว่า
ปิดปากเลยใช่ไหม
ใช่
รู้จะโดนอะไร
รู้อยู่
รู้ใช่ไหม
มึงก็ต้องแบบไอ้เหี้ยกูรัชดาไอ้เหี้ย
ยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe Peach Eat Laek ด้วยครับผมติดตามได้ทาง channel YouTube Facebook และ Instagram เข้าตาม follow กันเยอะนะ Peach_eat_laek ขอบคุณมากๆวันนี้นะครับผมขอบคุณพี่ตั๊กด้วย แหลกแหลก P P P E แหลก แหลกแหลก P P P E แหลก P E แหลก